นะครับคลิปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบยางพัน251กับยาง1600เขาสังเกตกันยังไง ก็มาดูมาชมคลิปนี้กันนะครับ คือยางพัน251นะครับ เราให้สังเกตดูนะครับ ยางพัน251นี่ ลำต้นเขาจะไม่ค่อยสูงนะครับ แล้วลำต้นเขาจะไม่ค่อยสูง เขาจะมีกิ่งอยู่ที่ต่ำนะครับ กิ่งค่อนข้างต่ำนะครับ มัน ยางพัน251นี่ ถ้าเราดูแลถึงต้นก็โตเหมือนกันครับ บางคนเขาบอกว่าต้นมันไม่โต ถ้าดูแลดีๆ ต้นโตหมดทุกต้นแล้วครับ อันนี้คือยางพัน251นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ลำต้นเขาจะไม่ค่อยสูงครับ กิ่งเขาอยู่ค่อนข้างต่ำครับ แล้วก็อย่างที่สองให้สังเกตที่ใบนะครับ ให้สังเกตที่ใบครับ ใบเขาจะ ค่อนข้างใหญ่ครับ ใบใหญ่ แต่ให้สังเกตที่ใบด้วยตาก็ไม่รู้ด้วยนะครับ บางทีมันก็มีใบเล็กใบใหญ่ คล้ายๆกับ1600มากนะครับ แต่1600มัน จะมีใบที่เล็กเรียวกว่านี้นะครับ ก็อันนี้ก็มาดูใบเขานะครับ นี่ครับ ใบเขาค่อนข้างใหญ่ อันนี้ผมเด็ดมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ใบเขาจะค่อนข้างใหญ่ครับ แต่1600ใบเขาจะเรียวจะเล็ก จะไม่ใหญ่กว่าเท่านี้นะครับ จะเรียวจะเล็กจะถี่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูยาง1600นะครับ ว่าจะมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับ จะเป็น251หมดเลยนะครับ สังเกตดูกิ่งเขาจะไม่ค่อยสูงนะครับ ยางพัน251ยางพันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู600นะครับ และนี่คือต้นยาง1600ต้นยาง1600นี่ให้สังเกตดูกิ่งเขา เขาจะอยู่สูงนะครับ ลำต้นเขาจะเรียวยาวมากครับ ไม่เหมือน251ครับ251กิ่งเขาจะค่อนข้างต่ำครับ ครับ แล้วผมก็อยาก ว่าจะเด็ดใบให้ดูนะครับ แต่มันอยู่สูงเหลือเกินครับ เดี๋ยวผม หาใบก่อนครับ ของ ยางพัน251นะครับ นี่ครับ ใบเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็นี่คือใบของ1600นะครับ1600ใบเขาจะค่อนข้างเรียวเล็กนะครับ จะเล็กครับ ก็มีข้อแตกต่าง มานี่แหละครับ ที่ผมเล่าไปนะครับ ข้อดีกับข้อเสียของยางพัน251มันแตกต่างกันแตกต่างยังไงผมก็จะบอกนะครับ ยางพัน251นี่ อายุเขาจะสั้นกว่า ยาง1600นะครับ ยาง1600อายุเขาจะยืนกว่านะครับ เพราะว่า ยาง251นี่เขาจะให้น้ำยางเยอะกว่า1600มากครับ อายุเขาเลยสั้นกว่า แต่ยาง1600นี่เขาจะมีอายุที่ยาวกว่านะครับ เพราะว่า คือ ออกน้อยกว่า251นะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็ ยางพัน600ช่วงออกก็ออกดีเหมือนกันนะครับ แต่251ผมถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ผมว่า251ออกดีกว่าเยอะนะครับ ครับ แต่ยางพัน600จะอายุยืนกว่าแค่นั้นเองครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ